ดวงรายสัปดาห์ของคนเกิดวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาดูกันนะคะว่าอาทิตย์นี้จะเจอเรื่องราวอะไรกันบ้างนะคะ โอเค เจ้าชะตา โอ้ชาววันอาทิตย์เป็นอะไรคะ อย่าเพิ่งเบื่อสิคะนะ อย่าเพิ่งเบื่อเป็นอะไรกัน เบื่อจะจะหนีเข้าป่าหนีไปบวชไม่อยากเจอใครแล้วหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่เป็นเพื่อนหมอจูนก่อนนะ เดี๋ยวหมอจูนดูให้นะ อ๋อ เบื่อบางท่านอาจจะเบื่อในเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งหรืออาจจะไม่รู้สึกไม่สมหวังกับ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะนะ อาจจะผิดหวังไม่ได้ดั่งใจเนาะ อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เดี๋ยวรอดาวราหูย้ายตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลานี้นะคะ ที่รักที่รักนะ อย่าเพิ่งเข้าป่านะ ออกมาก่อน ออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อนนะ ออกมาก่อน อืม อยู่ในโหมดปิดสวิตช์ด้วย ไม่อยากคุยกับใครเลย อย่ามายุ่งกับฉัน อารมณ์ประมาณนี้เนาะ บางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ นะ ที่อยู่ที่อาศัยดีมากเลยนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาดูแล ท่านดูแลเราอยู่นะ ถ้าอยากได้อะไรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้เลยนะคะนะ ในบางท่านอาจจะกำลังคิดขยับขยายงานนะ ขยับขยายงานหรืออาจกำลังจะ ทำเกี่ยวกับออนไลน์เพิ่ม มีไอเดียดีๆเพิ่มนะคะ โอ้ ใบสรุปดีนะ นะคะ อืม มาแล้ว มาแล้วชาววันอาทิตย์นะ ชาววันอาทิตย์สำหรับท่านที่รองานนะคะ ท่านที่รองานมีโอกาสจะเรียกสัมภาษณ์ไหม มีโอกาสนะคะที่รักนะ มีโอกาสเรียกสัมภาษณ์ หรือในบางท่านอาจจะได้รับการช่วยเหลือนะคะนะ ในเรื่องของการทำงานเนาะ อืม ในท่านที่ เอ่อ เป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการอาจจะมีในเรื่องของการ คิดถึงผลประโยชน์นะคะ จะทำยังไงดีนะ ผลประกอบการหรือเงินในกระเป๋าเงินในระบบจะเพิ่มจะเติมขึ้นนะคะ จะมีความคิดแบบนี้สำหรับท่านเจ้าของกิจการอาจกำลังคิดจะขยับขยายสาขาขยายงานนะคะ อาจจะต้องการขย-ต้องการขยับขยายไปยังต่างถิ่นต่างแดนได้นะคะ สำหรับในเรื่องของการเงิน การเงินของชาววันอาทิตย์รู้สึกว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ นะคะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ ในส่วนของอาจจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของคนรอบข้าง ในบางท่านที่มีรถหรือขับรถขับรางให้ตรวจสุขภาพในเรื่องของล้อรถยางรถด้วยนะคะนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับ ล้อรถยางรถได้นะคะนะ อืม เอ่อ การงานการเงิน ความรัก ความรักช่วงนี้ <laughs> ชาววันอาทิตย์รู้สึกว่ารักความทำไมแบบมันมีปัญหามากเลย มีความคิดเยอะคิดแยะมากเลยในเรื่องของความรักนะ บางทีก็คิดว่าเอ๊ะอาจจะมีการปรึกษากับแฟนหรือคนรักของตัวเองว่าเราจะหาทางเพิ่มเติม หาเงินเพิ่มยังไงดี อาจจะคิดเผื่อช่วงสิ้นปีนะคะเนาะ ช่วงวันหยุดเนาะ วันหยุดยาวอะไรอย่างเงี้ย เผื่อจะไปต่างจังหวัดไปอะไรอย่างเงี้ย อาจจะปรึกษากับคนรักว่าจะหางานเพิ่มทำดีไหม จะทำเกี่ยวกับออนไลน์ดีไหมเนาะ แต่เขาบอกว่าดีนะคะนะ ปังปุริเย่ไหมเขาบอกว่ามันจะเป็นหมุนไปตาม ช่วงจังหวะของชีวิตของเราช่วงดวงของเรานะคะแล้วแต่ว่าดวงของเราปีนี้อย่างดวงจรรายปีเนี่ยตกอยู่ในช่วงไหนนะคะที่รักหมอจูนว่าดวงจรรายปีค่อนข้างที่จะสำคัญเพราะจะทำให้เรารู้ด้วยว่าปีนี้เราอยู่ในช่วงจังหวะไหนของชีวิตบางคนไปหาหมอหมดหลายหมดเงินไปหลายแสนหลายหมื่นเพราะว่าไม่รู้ว่าปีนี้ตัวเองตกอยู่ในช่วงไหนเพราะฉะนั้นก็เลยไปหาหมอ หาหมอดูแนะนำไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลได้หาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะนะเสียเงินรับยาอย่างเดียวนะคะเนาะบางทีก็คู่ๆกันไปนะคะนะดูคู่ๆกันไปไม่เชื่อก็ไม่ลบหลู่แล้วกันนะคะในเรื่องแบบนี้เนาะมันเป็นเรื่องอะไรที่พิสูจน์ไม่ได้แต่ก็นิดนึงก็ยังดีนะคะหาหมอดูหลักร้อยหาหมอโรงพยาบาลหลักหมื่นนะคะนะหลักพันหลักหมื่นเนาะ นะคะอันนี้เป็นความจริงที่เรา ควรจะทราบเอาไว้เนาะ ในเรื่องของ ความรัก ในบางท่านอาจจะกำลังเซ็งกำลังเบื่อหน่ายเกี่ยวกับผู้ชายบางคนนะอาจจะเป็นผู้ชายในที่ทำงานหรือผู้ชายที่อยู่ในชีวิตของเราหรือแฟนของเรานั่นเองรู้สึกไม่ได้ดั่งใจไม่เป็นอย่างที่คิดรู้สึกแบบเบื่อจนแบบอยากหันหลังให้อยากหนีไปบวชกันเลยทีเดียวนะคะไม่เป็นไรค่ะที่รักดวงนี้เป็นดวงรายสัปดาห์แค่หนึ่งอาทิตย์เองนะคะยังไงก็ฮึบฮึบพูดจาดีๆกันไว้ก่อนงอนกันไปทำไมสุดท้ายแล้วก็มาดีกันอยู่เหมือนเดิมนะคะนะงอนกันให้ปวดใจกันไปทำไมเนาะให้พูดกันถ้าหากว่าหันหลังให้กันก็โทรคุยกันก็ได้นะคะถ้าอยู่ไกลกันนะเขาเขาหน้าไพ่เขาบอกว่าให้โทรคุยเลยค่ะนะให้โทรคุยเลยนะคะนะ อืม ความรักสุขภาพสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับข้อเท้าแข้งขาปวดหัวปวดตานะคะในบางท่านถ้าปวดท้องหรืออะไรนะคะสามารถใช้สมุนไพรในการบรรเทาอาการดูก่อนก็ได้นะคะถ้าหากว่ามันไม่ดีขึ้นหรืออย่างไรก็ค่อยไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าชาวอาทิตย์มีเกณฑ์ปวดท้องด้วยนะปวดแข้งปวดขาข้อเท้าปวดตาปวดหัวปวดไปหมดเลยนะ อืมใจก็ไม่ค่อยกำลังใจก็ไม่ค่อยดีเนาะยังไงฮึบๆนะในบางท่านก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับกรวยไตเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกายนะคะส่วนโชคลาภโชคลาภมีไหมติดทะเบียนรถไว้แล้วก็ถ้าไปไหว้พระได้ไปมีโอกาสไปไหว้พระใหญ่นะคะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อาจจะนำเลขเกี่ยวกับเซียมซีหรือว่าเลขธูปอะไรมาเสี่ยงได้นะคะเลขหน้าไพ่มี อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้า นะคะนี่คือเลขหน้าไพ่ของหมอจูนนะคะ